โอเคทุกคน วันนี้เราจะมาสอนวิธีโหลดกาชานกเนาะ อันดับแรกให้เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลย แล้วก็ให้กดที่แรก กดตรงนี้ กดดาวน์โหลด จริงๆ เราก็โหลดมาแล้วนั่นแหละ ของเรามันเป็นอย่างเงี้ย เอาลืมบอกไป มันอาจจะได้แค่บางรุ่นเท่านั้น เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่ไม่เกี่ยว เนี่ย กดดาวน์โหลด สมบูรณ์แบบ ของทุกคนจะกดคำว่าติดตั้ง ของเราติดตั้งไปแล้วก็เลยกดคำว่าอัปเดต แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว แค่นี้ละ บาย